ถ้าพูดถึงประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีมากๆ และยอดเยี่ยม หลายคนก็จะนึกถึงประเทศฟินแลนด์ ซึ่งจริงๆ แล้วฟินแลนด์ไม่ได้เก่งแค่คณิตวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เรื่องการเงินอย่างมากค่ะทุกคน ตั้งแต่ระดับประถมเด็กๆ ในฟินแลนด์จะได้เรียนรู้เรื่องการจัดการเงิน การออม แล้วก็การวางแผนการใช้เงิน การใช้จ่าย ไปจนถึงเรื่องภาษี และรวมถึงการใช้บัตรเครดิตด้วยค่ะทุกคน ซึ่งในไทยไม่มีสอนเรื่องนี้นะคะ พอถึงมัธยมก็จะมีบทบาทเรื่องการลงทุนพื้นฐาน การบริหารงบประมาณส่วนตัว และการคิดต้นทุนในชีวิตจริง เช่น ถ้าจะย้ายไปอยู่ข้างนอกเอง ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เป็นต้นค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ฟินแลนด์ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ให้เด็กทุกคนต้องโตมาเป็นนักลงทุนอย่างเดียว แต่เขาต้องการให้เด็กทุกคนเข้าใจการเงิน และใช้เงินอย่างชาญฉลาด ไม่เป็นหนี้โดยที่ไม่จำเป็น และรู้จักวางแผนอนาคต สิ่งนี้มันได้สะท้อนถึงความมั่นคงทางการเงินของคนในประเทศเขา เริ่มต้นที่ในครอบครัวและในห้องเรียน เป็นสิ่งที่เด็กควรรู้ตั้งแต่เด็กๆ ทีนี้ Mariam จะมาแชร์ทักษะทางการเงินที่จำเป็นที่หลายคนจำเป็นต้องทำมากๆ ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ การจัดการรายรับรายจ่าย ทุกวันนี้เราได้มีการจดบันทึกไหม รู้วิธีแบ่งเงินเป็นหมวดหมู่ เช่น ค่าใช้จ่ายจำเป็น การออมเงิน และการลงทุน วางแผนการใช้เงินอย่างมีเหตุผล รวมถึงฝึกวินัยในการใช้เงินไม่เกินตัว ต่อไปก็คือในเรื่องของการออมเงิน หลายคนจะเข้าใจเป้าหมายการออมเพื่อฉุกเฉิน เพื่ออนาคต และเพื่อการลงทุน จะมีการแยกแยะอย่างชัดเจน รู้จักบัญชีออมทรัพย์ บัญชีดอกเบี้ย และผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุน ฝึกออมก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนแล้วเหลือค่อยออมนะคะ ต่อไปก็คือความเข้าใจในเรื่องของหนี้สินและดอกเบี้ย ต่อให้เราเป็นมุสลิมเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องดอกเบี้ยนะคะ เพราะดอกเบี้ยมันอยู่ใกล้ตัวหรือรอบตัวเรามากๆ ค่ะ เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ด้วยเช่นกัน รู้จักประเภทของหนี้ แล้วก็หนี้ดี หนี้เสียนะคะ หนี้ดีคืออะไร หนี้ดีก็คือหนี้ที่เราก่อขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้ และมันสามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้ ส่วนหนี้เสียก็คือหนี้เพื่อการบริโภคค่ะทุกคน ก่อหนี้ขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ก่อให้เกิดรายได้ อันนี้เราจะเรียกว่าหนี้เสียค่ะ เข้าใจการคิดดอกเบี้ย การผ่อนจ่าย และก็ผลกระทบของหนี้สินที่สะสม อย่างเช่นการใช้บัตรเครดิตนะคะ อันเนี้ยอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงมาก หากคุณจ่ายเลทช้าแค่วันเดียว ก็อาจจะทำให้คุณต้องเสียค่าดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้นั่นเองค่ะ ฝึกการวิเคราะห์ก่อนเป็นหนี้ค่ะ ว่าจำเป็นไหม มีศักยภาพในการผ่อนจ่ายหรือเปล่า ศึกษาทำความเข้าใจของการลงทุนเบื้องต้น เช่น ลงทุนในสินทรัพย์พื้นฐาน หุ้น พันธบัตร กองทุน อสังหาริมทรัพย์แบบปันผล หรือการลงทุนที่ให้ความเสี่ยงน้อย ที่สำคัญก็คือสิ่งที่คุณต้องรู้เมื่อคุณเข้ามาในโลกของการลงทุน คือความเข้าใจของความเสี่ยง ผลตอบแทน และการลงทุนแบบระยะเวลา ระยะสั้น ระยะยาว และการเรียนรู้การกระจายความเสี่ยงค่ะ สุดท้ายการเงินการลงทุนเป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ที่เราต้องรู้ และเป็นทักษะพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจ หากเรามีความรู้ความเข้าใจในการใช้เงิน เราก็จะมีอิสรภาพทางการเงิน และเกษียณได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นในอนาคตค่ะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ Mariam Invest ด้วยนะคะ วัสสลามค่ะ